สวัสดีครับ มายามหลุมครับ มายามหลุม อืมอ่ะมาเบิ่งช่วยกันได้บ่ ดินออก อืม นะฮะฮะ เห็นเนาะ เห็นเนาะเห็นเนาะ เห็นเนาะ เห็นเนาะนี่นี่นี่ นี่ <laughs> อ่า ปลาดุก ปลาเข็ง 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 โอ้ดุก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 โอ้ดุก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  โอ้จับยากเด้อ ปลาดุก ปลาคอ โอ้ปลาดุกปลาดุกปลาดุก อืม อืมปลาดุก ปลาเข็ง ปลาดุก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  กระปูก็ติดนี่กระปูน้ำ ปลาเข็ง ปลาดุก ปลาเข็ง ปลาดุก อู้ เห็นเนาะ ปลาดุก ปลาดุก เกียง โอ้เอาลูบล้านไว้ลูบล้านไว้ครับ ลูบล้านไว้เพื่อยังก็วินนะครับ ลูบล้าน อืม ฮะ มัน เรียบร้อย